ขอให้เราเข้ามาหาพระเจ้า ได้เชื่อและไว้วางใจ และรู้ว่า พระองค์ทรงมีแผนการ ที่ดียอดเยี่ยมต่อชีวิตของเรา ขอเดินอยู่ในการทรงนำ ขอเดินอยู่ในแผนการ อยู่ในพระคุณ ที่จะไม่มีวัน ปล่อยให้เราล้มเหลว ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหว ในชีวิตของพวกเรา ผู้ที่ยอมตัว และยอมหัวใจ ต่อแผนการของพระเจ้า ผู้ที่ยอมละทิ้ง เป้าหมายหรือแผนการของตัวเอง แต่เอา ความเชื่อของเขา คว้าเอา แผนการของพระเจ้า ว่าคือแผนการที่ดีกว่า แผนการที่เขาเคยมีในชีวิตของเขา เพราะเหตุ แห่งความเชื่อ และความวางใจ ที่รู้ว่า แผนการของพระเจ้านั้นดียอดเยี่ยม เข้ามาหาพระเจ้า ด้วยความเชื่อ ความเชื่อนี้ คือเชื่อในความรัก ว่าผู้ที่ยอม ตายเพื่อเราเหตุเพราะรักเรา ยอมรับคำสาปแช่ง เพื่อเรานะ ไม่มีวัน ทำร้ายเรา ไม่มีวัน ที่จะหลอกล่อให้เราไปติดหลุมพรางหรือกับดัก แต่วางใจ ว่าผู้นี้ มีความรักต่อเรา และแผนการของพระองค์นั้น ก็เป็นแผนการที่ นำเราไปสู่ สวัสดิภาพ นำเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง นำเราไปสู่สิ่งที่ดียิ่งกว่า แม้ความคิดของเราอาจจะไม่เข้าใจ แม้สถานการณ์ที่เรามองดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ดูเหมือนไม่มีทางออก แต่จงเข้ามาด้วยความเชื่อ เชื่อในแผนการเชื่อในความรักของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของพวกท่าน ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ยกมือขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์ เพื่อบอกกับพระองค์ว่า ข้าพระองค์เชื่ออย่างสุดหัวใจ ข้าพระองค์เชื่อในแผนการของพระเจ้าและข้าพระองค์เชื่อว่าพระเจ้าทรงฟังคำอธิษฐานและคำร้องทูลของเราทั้งหลาย เพราะเหตุที่พระองค์ทรงเอาพระทัยใส่ ต่อความทุกข์ยาก ของเรา แม้สิ่งที่เล็กน้อยที่สุด ก็ไม่ใช่สิ่งที่พระองค์จะทรงละเลย พระองค์ทรง ให้ความสำคัญ ต่อทุกสิ่ง ในชีวิตของพวกเรา เพราะเหตุนี้เอง ข้าพระองค์จึงเชื่อว่า ทุกสิ่งที่ข้าพระองค์ร้องทูลกับพระเจ้าด้วยความเชื่อ เหตุเพราะข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ทรงรักข้าพระองค์ และทรงมีแผนการที่ดีต่อชีวิตของข้าพระองค์นั้น ข้าพระองค์จึงเชื่อและไว้วางใจ ข้าพระองค์ขอประกาศ ความเชื่อและความไว้วางใจ พี่น้องที่รักยิ่งไม่ว่าท่านกำลังเผชิญกับสถานการณ์ใดอยู่ จงเชื่อ และจงไว้วางใจ เพราะผู้ที่รับฟังท่านอยู่ ไม่ใช่มนุษย์ ที่ไม่มีความสามารถพอที่จะช่วยท่านได้ จงเชื่อและไว้วางใจไม่ว่าท่านจะกำลังเผชิญกับสถานการณ์ใดอยู่ จงเชื่อเถิด และท่านจะได้รับคำตอบ ในเวลาที่เหมาะสม พระเจ้าไม่เคยมา สาย แต่พระองค์มาทันเวลาเสมอ ข้าพระองค์อธิษฐานขอให้พระวิญญาณของพระองค์นั้นเคลื่อนไหวที่นี่ ปลดปล่อย ทุกดวงวิญญาณที่นี่ ปลดปล่อยเขา จากสิ่งที่พันธนาการเขาอยู่ ความทุกข์ใจความกลัวความวิตกกังวล คำโกหก ขอพระองค์ปลดปล่อยพวกเขา จากอำนาจ ที่มาจากอาณาจักรของความมืด ขอพระองค์ปลดปล่อยพวกเขาจากคำโกหก และการล่อลวง ขอพระองค์ปลดปล่อยพวกเขา จากสิ่งซึ่งชั่วร้ายทั้งหมด ขอพระองค์ปลดปล่อยพวกเขาจากโรคภัยไข้เจ็บจากคำสาปแช่ง จากความยากจนจากความล้มเหลวในชีวิต จากความทุกข์ใจ เพราะผู้ที่อยู่ในพระเจ้านั้น เมื่อเขาอยู่ในพระองค์ เขาจะรู้จักกับความชื่นชมยินดี เมื่อเขาอยู่ในพระองค์ เขาจะพบกับชัยชนะ เมื่อเขาอยู่ในพระองค์ เขาจะพบกับ ผู้ที่สามารถนำทางชีวิตของเขาได้ เขาจะไม่ใช่คนที่ ตามืดบอด ที่ เห็นแต่ปัญหาเฉพาะหน้า ตรงหน้า และไม่รู้ว่า จะออกไปจากความทุกข์ยากเหล่านั้นได้ยังไง ไม่มีผู้ใดที่เป็นมนุษย์สามารถปลดปล่อย สามารถไถ่โทษแทนกันได้ สิ่งที่มนุษย์ผู้นั้นทำ ก็ต้องรับผลของการกระทำ เขาต้องรับผลจากสิ่งที่เขาทำ แต่พระเจ้าทรงสำแดงพระคุณ ในสิ่งที่มนุษย์ไม่สมควรได้รับ คือพระองค์ทรงรับ ความบาปเหล่านั้น ทรงรับ โทษทัณฑ์เหล่านั้น เพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นไท และเมื่อเรา ยอมรับ ว่าพระเยซู ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เราก็ได้มอบ คำสาปแช่ง ความเจ็บป่วยความยากจนความล้มเหลว เวรกรรม ผลของกรรมหรือผลของการกระทำ ของความบาปที่เราเคยทำให้พระเยซู เราทั้งหลายจึงเป็นไทและพระองค์ทรงไถ่เรา จากสิ่งเหล่านั้น เพื่อเราจะได้มีชีวิตใหม่ สวมสภาพใหม่ พระบิดาเจ้าข้า ลูกขอพระองค์ทรงเคลื่อนไหว สถานที่แห่งนี้ยินยอมต่อการงานของพระองค์ ขอสิ่งไม่ดีหลุดออกไปจากชีวิตของพวกเขา ขอคำสาปแช่ง หลุดออกไป ขอให้พวกเขาหลุดจากความยากจน หลุดจากความเจ็บป่วย ขอให้พวกเขาหลุดจากคำโกหกต่างๆ หลุดจากการประณาม ขอให้พวกเขา มีเสรีภาพ ขอไฟของพระองค์เคลื่อนไหว เทไฟของพระองค์ลงมา ขับไล่ ผีร้ายวิญญาณชั่ว ให้ออกไปจากชีวิตของพวกเรา ขอไฟของพระองค์เทลงมา เผาผลาญ คำสาปแช่ง สิ่งไม่ดีทั้งหมด ออกไปจากคริสตจักรของพระเจ้า ออกไปจาก พระวิหารของพระองค์ และพวกเรา สามารถกลับมา มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า แนบสนิทกับพระองค์ ไม่มีสิ่งใดที่ขวางกั้นอีกต่อไป ข้าพระองค์จะไม่ดำเนินชีวิตในบาปอีกต่อไป ข้าพระองค์จะกลับใจใหม่ เพราะนั่นคือหนทางที่ทำให้ข้าพระองค์นั้น ได้กลับมาหาพระองค์และมีความสัมพันธ์กับพระองค์ ขอให้ผู้ที่อ่อนกำลัง ในวิญญาณของเขา ได้รับกำลังที่สดใหม่ ขอสวรรค์เป็นเช่นใด ขอให้เป็นเช่นนั้น ในชีวิตของพวกเขา ขอพระองค์แตะ ขอพระองค์สัมผัส ด้วยพระวิญญาณของพระองค์ ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าพระองค์แสวงหา การแตะและการสัมผัสจากพระองค์ ข้าพระองค์แสวงหา การช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ ข้าพระองค์แสวงหามือของพระองค์มือของพระองค์ ขอพระองค์แตะและสัมผัส ผู้ที่แสวงหาพระองค์จะพบพระองค์ ผู้ที่แสวงหาพระองค์ร้องเรียกหาพระองค์ พระองค์จะทรงเยี่ยมเยียนพวกเขา ชีวิต ที่จะไม่เป็นเหมือนเดิมอีกเลย มีชัยชนะ มากขึ้นในทุกๆวัน ชีวิตที่ เข้าใจว่าในสวรรค์นั้นเป็นอย่างไร เหตุเพราะสวรรค์มาตั้งอยู่ในชีวิตของพวกเขาแล้ว ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอพระเกียรติเป็นขององค์พระเยซูคริสต์ พระเจ้าพระบิดา พระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะขอถ่อมตัวลงต่อพระองค์ ตลอดชีวิต ลูกขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ที่พระองค์ทรงเยี่ยมเยียนพวกเรา ขอบพระคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ในนามพระเยซู อาเมน อาเมน อาเมน